เฮ้ยเอาอีกละต้องอัดเกมนี้อีกละสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับผมอีกแล้วนะคะคิดถึงผมกันใช่ไหมล่ะใครเขาคิดถึงแกกันล่ะยากชะมัดเลยกว่าจะหนีออกจากบ้านได้แต่ละทีเนี่ยพ่อแม่ยังดุเลยธรรมดาฮะผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าพ่อแม่ผมดุชะมัดเลยอะนั่นแหละค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะเรามาอยู่ด้วยกันในเกม School Boy Runaway กันเหมือนเช่นเคยนะคะกับน้องแอนด ริวนั่นเองค่ะ
I'd love to go sledding with friends right now.
ที่แบบว่าพูดเยอะพูดไม่หยุดเลยนะคะแต่รอบนี้เนี่ยเราจะหาทางหนีออกจากบ้านซึ่งจะเป็นทางใหม่ค่ะทุกคนและเป็นทางใหม่ที่แบบว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอ้าวมันหนีแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเพราะว่าปกติแล้วคือเราหนียากมากนะคะแต่มีน้องคนนึงหลายคนเลยแหละมาคอมเมนต์บอกแจงว่าจะต้องทำแบบนี้สิพี่มันหนีออกมาได้ง่ายมากเลยครั้งนี้แจงไม่ได้ดูนะคะแต่ว่าจะทำตามคอมเมนต์นั้นกันว่ามันจะยากหรือง่ายขนาดไหนว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
It's freezing here.
ตามผมมาเลย ชีวิตของแอนดริวก็คือวนลูปเหมือนเดิมเลยใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากเพราะว่าไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เหมือนเขาโอ๊ะเขาเล่นเกมอะไรคุ้นๆน่ะเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ว่าเล่นเกมอะไรบอกด้วยละกันนะคะ
My friend is here.
แม่ฮะผมไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมอะ
Your homework.
แกทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอผมทำเสร็จแล้วครับ แม
Then show me your class journal.
่ งั้นเอารายงานให้ฉันดู โอ้รายงานเนี่ยน่ะเหรอแม่ดูต้องว่าเราแน่เลยอะ
Wait, what's that?
ไหนดูซิ
A note?
F เหรอ
Teacher's note?
ประพฤติตัวไม่ดีในห้องอย่างนั้นด้วยเหรอ
Was goofing off.
ยังมีหน้ามาขอไปข้าง นอกอีกนะ
You want to play outside?
แกจะไปข้างนอกไม่ได้วัน นี้แกจะต้องเรียนและต้องเรียนเยอะๆเข้าใจไหม
You should be ashamed. No going out for you.
ห้ามออกไป
He's grounded today.
วันนี้แอนเดรออกไปไม่ได้
And watch out.
ระวังตัวไว้ให้ดีนะ ฉันจับตาดูแก
Around.
อยู่ทำตัวให้มันดีๆด้วยเข้าใจไหม
I'll rough you up real good.
ใจร้ายชะมัด แม่นะแม่
I need to find a way to sneak out of the house.
ทำไม ชอบทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะเอาล่ะค่ะทุกคนมันสามารถหาทางออกจาก ตกใจ พ่อก็คือเชเบสวันเหมือนเดิมนะคะอุ๊ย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  ไม่มีอะไรฮะอ่านหนังสือ แม่จะไปไหม ขอดูแม่แป๊บนึง วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีการออกจากบ้านที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กดออกไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวรอแม่ไปเปิดประตูนะคะนั่นไงแม่เดินไปแล้ว โมโหแล้วสิไม่มีคนอะไรกันเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยเด็กบ้าที่ไหนอะอ๋อผมอ่านหนังสือค่ะแม่ผมเด็กดีเด็กดีผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยฮะ แม่กำลังเข้ามา โอ๊ยตื่นเต้นอะไอ้เกมนี้ใช่อะไรตื่นเต้นทุกทีเลยอะ ถ้าแม่เปิดประตูปุ๊บเราจะวิ่งออกไปเลยโอเคปะ เหมือนแม่จะเข้าห้องไปแล้วนะ ตาเอ๋ กดออกที่2ติ้งนู
I'm coming.
มาแล้วจ้า <laughs> แล้วก็เฝ้าดูแม่ต่อไปว่าแม่เขาจะไปเห็นใครหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วหน้าประตูมันก็ไม่มีใครหรอกค่ะแม่ผมก็แบบไม่อยากทำกับแม่แบบนี้แต่มันจะเป็นนะสิอ๋อ ไม่มีใครอีกแล้วเหรอ ใครมันแกล้งฉันเนี่ยฮะเด็กบ้าเอ้ย โอเคสวย ออดที่3
I'm coming!
อุ้ยแม่มาแล้ว <laughs>
What kind of circus is on the ice?
วิแม่เริ่มโมโหแล้วว่ะท่าทางการเดินเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะพอได้แล้วนะตะโกนบอกใครคะแม่ไม่มีใครเลยหน้าบ้านนะคุยกับใครอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะใครเขากดไม่มีเนาะผมไม่ได้ทำอะแม่ อุ้ยตกใจ
Terrible!
แม่
Oh, I'm gonna lose it!
ว้าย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  ว้าย
Ah!
ผมเปล่าค่ะแม่ผมอ่านหนังสืออยู่บนห้องแม่
Come on, get to it!
ฉันเห็นนะว่าแกออก มาจากห้องอะ
Make sure the floor shines!
ทำความสะอาดก่อน ใครบอกวิธีนี้มันง่ายอะมันก็ยากเหมือนกันเนี่ยแล้วดูครัวดิดำเหมือนเดิม คือไหนดูดิ แหมจะเข้าบ้านจะออกจากบ้านอะถอดก่อนได้ไหมรองเท้าเนี่ยโอ้โหไม่ถอดรองเท้ามันก็ดำ หมดอะสิ
I told him to study, but he didn't listen.
ครับ เปิดอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเซ็งจริงๆ ไหนดูติ
Well, there you go again.
Good job. Go to your room.
เสร็จแล้วค่ะ แม่
I'll come check on you later.
ครับ เซ็งอะ ถ้าสมมติเราออกไปอีกครั้งนึงแม่จะเห็นไหมนะก็แบบอุ๊ยเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนเพราะแม่เปิดมาแล้วแม่จะไม่เห็นแล้วไง เอ้ยไม่ถึงอ่ะ
I'm coming out now!
เปิดเลยแม่ อุ้ยเสียววูบ ไอเด็กบ้าเอ้ย มากดออดบ้านฉันอยู่ได้ ผมเปล่าค่ะแม่ ปืน แม่ไม่เห็นอ่ะอีกสักทีหนึ่งละกัน อุ้ยแม่กรี๊ด
How much longer?
ว้ายแม่ยังไม่ออกอ่ะทุกคน เลิกเล่นแบบนี้กับบ้านฉันได้แล้วนะผมอ่านหนังสือฮะแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย แม่โวยวายจัดโวยวายหนักมาก แม่โวยวายหนักเฮ้ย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 
Gotta go water the
โอ้ยแม่รดน้ำต้นไม้อีกแล้วว่ะทำไมแม่ไม่ออกไปสักทีอะประตูนั้นน่ะมันไม่เปิดหรอลาลาลาฉันชอบรดน้ำต้นไม้จริงๆเลยนะต่อให้อากาศเย็นขนาดนี้เลยฉันก็ชอบจงเติบโตซะนะต้นไม้เพราะว่าแกเป็นต้นไม้ต้นเดียวฉันรักแกมากกว่าลูกชายแท้ๆของฉันอีกไอแอนดริวเด็กบ้านั่นไม่เคยทำให้ฉันถูกใจเลยสักครั้งเดียวเรียนก็ไม่เก่งโง่ก็โง่ทำทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ดังใจเลยไม่เหมือนฉันเลยสักนิดที่ฉลาดแสนสวยแล้วก็แสนดีขนาดนี้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงอยากจะหนีออกไปอีกสักทีนะแม่ เฮ้ย กรีดร้องแม่กรีดร้อง <laughs> ออกไหม
Come on!
เฮ้ยแม่ไม่ออกอ่ะอย่าให้ฉันดูนะว่าแกเป็นใครมากดอยู่ได้ทำไงดีอ่ะแม่ไม่เห็นเปิดประตูเลยกดอีกทีนึงวิ่งค่ะแม่กรี๊ดแม่กรี๊ดแม่โกรธพิโรธมากแม่พิโรธสุดๆแม่ไม่ไหวแล้วแม่บอกว่าทำไมต้องทำอย่างนี้กับฉันกดอยู่ได้ไอ้พวกบ้าเอ๋ยแม่ไม่ออกอีก เฮ้ยแม่ไม่ออกจริงเหรอ ถามจริงเอาแล้วที่น้องเขาพิมพ์บอกแบบว่าให้กดออกไปเรื่อยๆแล้วแม่จะออกไปตรงฝั่งโน้นนะไม่จริงเหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ยกรี๊ดอีกแล้ว เอา ออกเลยแม่ออกเลย
Come on!
เอาไม่ออกอ่ะ ไหนอะบอกว่าแม่จะออกมาไม่เห็นแม่จะออกมาเลยอะทุกคนแม่จะออกไปตอนไหนอะ ออกไปไหมออกไป วิ่งไปข้างนอกแบบเพื่อไปหาเพื่อนเราไปว่าเพื่อนเราอะไรอย่างงี้ปะมาอีกสักทีแม่มา เฮ้ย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 รอบนี้กรีดดังรอบนี้กรีดดังมากแม่กรีดดังมากแม่กรีดดังสุดๆออกไปดูนอกบ้านไหมออกไปสิ โอ้ไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอารมณ์รุนแรงแม่อารมณ์ตริ้วตอนนี้แม่อารมณ์ตริ้วมาก เอาล่ะแม่ไปรดน้ำต้นไม้ ผมว่านะ เฮ้ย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 อะไรครับแม่ ขอแอบก่อนละกันอย่าเพิ่งเจอได้ไหมขอร้องล่ะ
Well, it looks like no one's here.
นี่ไง อย่าเฮอะอย่าเฮอะตอนนี้อย่าเฮอะ ขอเปิดแป๊บนึงแม่ขอเปิดแป๊บนึง is
I need to create a smoke screen.
Come on!
โอเคปิดแป๊บเดียวปิดแป๊บเดียวแม่ ไม่มีอะไรควันมันเยอะเฉยๆช่วงนี้ทำอาหารนะมันแบบควันเยอะไง
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
ทำไมควันมันเต็มห้องขนาดนี้เนี่ย
A few moments later.
อ่ะมาต่อทุกคนเราจะต้องไม่ท้อนะคะแล้วจะกดออกจนกว่าแม่จะเปิดประตูนั้นให้เรา โอ้ยพ่อไปฉี่อีกแล้ว โอ้ยฉี่บ่อยอะไรจริง ฉี่เกินอะฉี่บ่อยมากพ่อ ฉี่อีกแล้วเดี๋ยวรอพ่อไปฉี่เสร็จก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเราจะไปกดแบบจุดทุย <laughs> จะเป็นบ้า มันต้องกดกี่ครั้งอะทุกคน มันต้องกดอีกสักกี่ที แต่ไม่แน่ใจว่าจะกดไปกี่ทีแล้วแต่จะรู้แค่ว่าแบบมันก็หลายทีแล้วเนาะ ก็น่าจะหลายชั่วโมงผ่านไปก็ยังคงกดอยู่นะคะแต่ไม่รู้ว่าแม่จะเปิดประตูให้ตอนไหนน่าจะประมาณ100 ทีมั้งแกล้งแม่กดออด100 ทีเพื่อให้แม่เปิดประตูว้า นั่นแหละพ่อ กลับไปเลย โอเคโอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ พ่อก็กลับ ห้องแล้ว แม่ทำอาหารอยู่ เราจะ กดออดให้แม่เดินออกไปที เปิดเถอะแม่ ได้โปรดขอร้อง แม่เปิดประตู เฮ้ย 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 แม่เปิดประตู แม่เปิดประตู ไปแล้ว ฉันไปแล้วหมาเห่าไม่สนหมาเห่าไม่สน ไป ไปวิ่งสิ วิ่ง ว้าวว้าว เย้ อย่าให้ฉันจับแกได้นะ ตอนแกกลับมาครับแม่ และในที่สุดนะคะ เราก็สามารถหลอกแม่จนสำเร็จนะคะ จนแม่เปิดประตูให้เราออกมาเองนั่นเองค่ะ แล้วเราก็วิ่งออกมาจนถนนได้สำเร็จด้วยนะคะ คือบอกเลยว่ามันเวอร์ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่าแบบ เราต้องหากุญแจวะเขาอัปเดตหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปไม่ใช่นะคะ เราสามารถเปิดประตูไม่ใช่สิต้องบอกว่าเราสามารถให้แม่เปิดประตูให้เราได้นะคะ โดยการที่เรากดออดไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ทีถึงจะแบบเปิดแต่รู้แค่ว่าแจงก็กดหลายทีอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าแม่จะยอมเปิดประตูแสดงว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เอาเป็นว่านะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยก็มาเล่นให้ดูแล้วนะคะว่าอีกหนึ่งฉากจบวิธีการหนีเนี่ยจะต้องเป็นยังไง ครั้งนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่า School Boy Runaway นั้นมันมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องรู้ เพราะว่าฉากจบที่เป็นฉากลับมันยังมีอีกหลายฉากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คือเยอะไม่เยอะไม่รู้อะดูดิ ดูที่แจงเล่นดิ 34 นาทีที่แจงกดออดไปแค่นั้นเลยค่ะ นานไหมล่ะ เยอะมากนะ บอกเลย <laughs> เจอกันค่ะ บ๊ายบาย